อืม น้ำใส่
หมา
ฮะ เนี่ยขึ้นน้ำตัวดันน้ำใส่เมื่อกี้
น้ำอะไร ปลาหรือว่า
อะไร นี่นี่นี่ นี่ มันกัดอยู่ใกล้เนี่ย อือหือ ไม่เอา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาจนได้ครับ โอ้โห วิ่งขึ้นเถอะ
วิ่งกัน
กระเด้งขึ้นเลยครับ โอ้ เป็นปลาช่อนนะครับอ่าตรงนี้เป็นเป็นคลองส่งน้ำนะครับซึ่งติดกับท้องนานะครับ นะครับ อ่า กัดทีแรกนะครับกัดแบบอ่าโฉบๆนะครับไม่โดนแล้วก็หายไปอยู่สองไม้นะครับตีไปอีกไม้หนึ่งครับสองไม้นี่แหละ ก็ซัดเข้าเต็มเต็มปากเลยครับนะครับ โอเค กบยางแก้คันนะครับตัวนี้ ก็ สภาพหมายนะครับเป็นสวะผิวน้ำเล็กน้อยนะครับกบยางนี่ก็เหมาะนะครับอ่า action เบาๆนะครับ ถ้าเกิดเราลาก action แรงๆแล้วมันไม่กัดนะครับลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อ action เบาๆนะครับเปลี่ยนหลายๆแบบครับลองดูกัดจนได้ครับ โอเคครับสุดยอดครับ